Zzzax อสูรไฟฟ้าผู้มาพร้อมกับพลังทำลายล้าง Zzzax ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตธรรมดา แต่เขาคือสายฟ้าที่มีชีวิต เขาอยู่ในรูปแบบของพลังงานไฟฟ้าบริสุทธิ์ทำให้เขามีพลังไฟฟ้ามหาศาล ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Incredible Hulk ฉบับที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม Zzzax สามารถสร้างและดูดซับพลังงานไฟฟ้าได้ตามใจชอบ และยังสามารถควบคุมเครื่องจักรได้ในระดับหนึ่ง โดยบงการส่วนประกอบของไฟฟ้าของพวกมันทำให้เขาสามารถเข้าถึงข้อมูล หรือแม้กระทั่งสร้างกองทัพหุ่นยนต์ของโดรนได้ พลังงานของ Zzzax ทำให้เขาสามารถช็อตและเผาคู่ต่อสู้ให้ไหม้เกรียมได้อย่างง่ายดาย แต่น่าเสียดายที่พลังนี้ใช้ไม่ได้ผลกับฮัก แต่ถึงอย่างนั้น Zzzax ก็ยังคงเป็นวายร้ายที่ฮักต้องเจอกับความยากลำบากในการเอาชนะอยู่ดี เรื่องราวการกำเนิดของ Zzzax เริ่มต้นเมื่อกลุ่มคนร้ายทำลายเครื่องปั่นไฟจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คอนเอสในนิวยอร์กซิตี้ การสะสมพลังงานที่ไม่คาดคิดทำให้ก่อกำเนิดเป็น Zzzax ขึ้นมา สิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในรูปแบบของมนุษย์ และสามารถดูดซับสติปัญญาจากสิ่งมีชีวิตใด ๆ ที่มันพบเจอได้ ด้วยพลังงานนี้ อสูรกายสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าอันทรงพลัง และควบคุมสนามไฟฟ้าในบริเวณใกล้เคียง อีกทั้งด้วยความที่ไม่มีรูปร่างที่แน่นอน Zzzax จึงสามารถเติบโตในขนาดใดก็ได้ ตามปริมาณพลังงานที่มันดูดซับเข้าไปทำให้เขาเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง